สวัสดีค่ะ พรสวรรค์ขยันเล่ามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อนะคะ ถึงเรื่องแผนที่ 31 ภพภูมินะคะ ค่ะภาพที่ประมวลขึ้นมาให้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็พยายามที่จะอธิบายถึงสภาวะจิตนะคะ ก็นำมาจาก ปฏิจจสมุปบาทที่อธิบายไว้ว่าถึงการเวียนว่ายตายเกิดแบบข้ามภพข้ามชาติ อันนั้นก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะคะ เพราะว่ามันต้องตายไปจริงๆนะคะ แล้วก็ถึงจะได้มาเกิดใหม่ แต่อีกสายหนึ่งที่เป็นสายสภาวะจิตอะค่ะ ก็ยังพอที่จะอธิบายได้ เพราะว่า มันยังพอเทียบเคียงกับสภาวะจิตของเราได้นะคะ เราก็เลยการตีความของพรสวรรค์ขยันเล่าในเรื่อง 31 ภพภูมินะคะ ก็เลยจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเป็น สภาวะจิตนะคะ ท่านก็กล่าวเอาไว้ว่า ในเรื่องของการที่ อยู่ในอบายภูมิตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากอกุศลจิตนะคะ เคยกล่าวไปบ้างแล้วว่าถ้าอยู่ใน อบายภูมิ 4 ก็เกิดจาก อวิชชานะคะ ก็เป็น อกุศลมูลนะคะ ก็เป็นโลภะโทสะโมหะ หรือความโลภความโกรธความหลงนะคะ ก็ได้อธิบายไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้จะลองมาสมมุติให้ดูเป็นภาพประกอบเพื่อความเข้าใจในแบบพรสวรรค์ขยันเล่านะคะ ก็สมมติว่าตรงนี้เป็นดวงจิตนะคะ เขาบอกว่า มันจะเป็นเรื่องอกุศลจิตอะมันมีอยู่ 12 ดวง เดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้ละเอียด มันเป็นเรื่องของการทำบาปโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นบาปนะคะ หรือว่าทำบาปโดยมี สิ่งที่ชักจูงนะคะ แล้วทีนี้ท่านก็จะพูดถึงเรื่องเจตสิกก็คือสภาวะเห็นไหมคะ สภาวะที่เกิดขึ้นกับใจชักจูงให้ทำบาปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ นะคะ ความตั้งใจ ความใคร่ครวญไตร่ตรอง ความตรึกแต่จะทำบาป ความตรองในเรื่องบาป การตัดสินใจ ความชื่นชมยินดีในการทำบาป ความพอใจที่จะทำบาป เห็นไหมคะ ท่านจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจิตและเจตสิก มันยังพอเป็นเรื่องที่เราอะ สามารถทำความเข้าใจตามได้นะคะ เพราะว่ามันทุกคนก็จะมีสภาวะ ที่พอจะเทียบเคียงถึงอารมณ์โทสะ อารมณ์โมหะ ชัดได้ใช่ไหมคะ เหมือนกับอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ควบคุมสภาวะจิตนะคะ จากมนุษยภูมิตรงนี้นะคะ ก็สามารถ เหมือนตกลงมาอยู่ในเปรตได้ อยู่ในเดรัจฉานได้นะคะ หรือว่าอยู่ในนรกได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยว กำลังทำสีอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่างานค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ จริงๆสีที่ทำอ่ะ กำลังไล่ขึ้นไปถึงความมืดและความสว่าง เพราะว่าภาพเนี้ยจริงๆออกแบบมา จะทำให้เห็นถึงคำว่าอวิชชา แล้วก็กับคำว่า แสงสว่างของพระธรรมอะค่ะ เมื่อส่องลงมาแล้วนะคะ จะช่วยอวิชชานะคะ เหมือนสลายไปหรือว่าเกิดวิชาหรือเกิดปัญญาขึ้นนะคะ ความเข้มข้นของความมืดหรืออวิชชาในนรกจะมืดบอดไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าพอขึ้นมาเป็นเดรัจฉานก็ยังแปลว่า มืดบอดโง่เขลานะคะ ก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงๆจะทำสีตรงนี้จะต้องมืดแล้วมันจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ พอมาเป็นเปรตก็ยังถือว่าเริ่มสว่างแล้วนะคะ พอเป็นอสุรกายก็เริ่มสว่างใกล้เคียงกับมนุษย์นะคะ อสุรกาย มันเป็นเรื่องของการระงับโทสะได้ก็จะสู่มนุษย์แล้วนะคะ แล้วทีนี้ คำอธิบายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ปรากฏเป็นคติสัญลักษณ์เขาพระสุเมรุแล้วก็มีพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยค่ะ ท่านมีคำอธิบายในคติโบราณว่าเขาพระสุเมรุน่ะยังมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์พระจันทร์ที่ส่องลงมานะคะ แต่ถ้าขึ้นไปจากเนี้ยค่ะ สวรรค์ชั้น ยามา สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์อะค่ะ อยู่ยอดเขาพระสุเมรุนะคะ สว่างด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์อยู่ แต่ถ้าขึ้นไปยามาแล้วนะคะ จะไม่มีแสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์นะคะ แต่เขาบอกว่าจะสว่างด้วยรัศมีกายของเหล่าเทวดา แล้วก็ เป็นแสงเรืองรองระยิบระยับของปราสาทวิมานนะคะ อันนี้เดี๋ยววันหลังจะมาตีความให้ฟังนะคะ เพราะวันนี้คอนเซปต์ของเราจะไม่เกิน 5 นาทีนะคะ วันนี้ก็อารัมภบทภาพรวมค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับ แสงสว่างของสวรรค์ชั้นยามานะคะ จะได้ทำความเข้าใจเรื่องความมืดมา มืดไป มืดมา สว่างไป สว่างมา มืดไป สว่างมา สว่างไปกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ